สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตรายงานเรื่องงานที่ลูกค้าที่อยู่ประเทศไทย และต้องการใบทะเบียนสมรสนะครับเนาะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ไทยสามีอยู่ที่ต่างประเทศนะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเราบอกคุณชัย คุณชัยสามารถที่จะตามใบ แต่งงานให้ได้ไหมจะเป็นใบแต่งงานเอ่ยต่างประเทศเป็นใบมรณบัตรนะครับใบหย่าร้างเราสามารถตายตามให้ได้หมดเลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปเดินทางไปที่นั่นเสียตั๋วค่าเครื่องบินนะครับ แล้วก็ค่าดูแลเอกสารค่าขอเอกสารพูดก็ไม่เป็นต่างๆนานาเพราะฉะนั้นทางบริษัทคุณชัยไทยปลาตุงขอให้ได้ เพราะเรามีทีมงานที่อยู่ที่นั่น
ค่ะ
ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันนะครับเบลเยียมเนเธอร์แลนด์นะครับ อังกฤษแล้วก็เดนมาร์กออสเตรียนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศที่โซนยุโรปนะ
ค่ะ
วันนี้ครับเอกสาร อ่า
ได้แล้วค่ะ
นะเอกสาร
นี่จาก เมือง
อันนี้ก็ ลูกสาวผมเป็นคนทำนะครับ ผมก็จ่ายค่าขอเอกสารจากเมืองซูริกนะครับ ผม จากเมืองซูริกเนาะก็ขอออกมานะครับ ผมว่าขอเป็นใบมอบอำนาจให้ทางทีมงานของเรานะครับ ได้อขอใบแต่งงานนะครับ เพื่ออะไรเอกสารนี้
ลูกค้าต้องการใช้ยืนยันเพื่อเข้ามา ทะเบียนครอบครัวของประเทศไทยค่ะ
อ่าเท่ากับเขาแต่งงานที่นั่นจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่เมืองไทยหมดแล้วแต่ไม่มีใบแต่งงานก็ไม่อยากบินไปที่นั่นเป็นติดแต้มจะบินไปไหม
ใช่ ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปเนาะก็เลยใช้บริษัทเราในการเกี่ยวกับนะครับผมอขอใบนะครับ
ค่ะ
ขอใบ
ทะเบียนสมรสอันนี้
ทะเบียนสมรสได้แล้วนะครับผม ได้แล้วนะครับจากซูริกนะครับนะครับแล้วก็เป็นทะเบียนสมรสนะครับผมจากซูริก แซด อาร์ ซูริกนะครับชไวส์หรือสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมอันนี้ก็ได้หมดแล้วนะครับนี่คือเอกสารต่างๆ ที่ทางเราบริษัทเราได้หาให้หมดแล้ว แล้วก็จัดการแล้วก็ส่งมาที่ประเทศไทยด้วย อยู่ที่เมืองเมืองเรานะครับผมก็จะส่งให้ลูกค้าต่อไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถแปลที่เราก็ได้
ค่ะ
ก็แปลที่เราได้นะครับ ถ้าสมมติลูกค้าที่อยู่ประเทศไทยต้องการ เช่น อยากได้ใบมรณบัตรใบแต่งงานนะครับใบหย่าร้างสามารถติดต่อทางบริษัทของคุณชัยไทยปลาตุงได้ใช้เวลานานไหมคนนี้
ใช้นานไม่นานค่ะ
หนึ่งเดือน
ค่ะ
อ่ะสมมติว่า สมมติว่าได้มีสามีฝรั่ง
ค่ะ
อ่ะแล้วก็อยากเอ่อสมมติว่าแต่งงานที่นั่นแล้วหย่าร้างแล้วแต่ใบหย่าร้างไม่ได้ไม่ไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้ใบหย่าร้างก่อนที่ต่างประเทศถึงจะมาที่นี่ได้ต้องมีการแปลด้วยมีการรับรองนะครับที่ทางสถานทูตของประเทศไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วย
ค่ะ
อันนี้ทางเราก็ทำให้ด้วย
อืม
อันนี้ของเราฝรั่งเศสก็มีสอง สองราย
ใช่ค่ะ
อ่าสองรายสวิตเซอร์แลนด์เราก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเอกสารต่างๆที่ลูกค้าที่ต้องการนะครับ ผมลูกค้าที่ต้องการเกี่ยวกับใบมรณบัตรใบแต่งงานใบทะเบียนสมรสนะครับ ผม ไม่ต้องบินไปละทางบริษัทเรานะครับอะไรลูกเออบริษัทเราก็อะไรบริษัทของเราก็จะจัดการให้อู้ดูกล้องสิลูกนะน้องมีตังอ่าตัวเล็กสมัยก่อนตัวเล็กนิดเดียว
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านครับต้องการใช้บริการของบริษัทเราสามารถใช้บริการได้เนาะไงลูกเออนะครับผมสามารถใช้บริการบริษัทของเราได้งานนี้ก็ของอิตาลีเราก็ทำอะไรอีกเออฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสของเราจะเป็นคัดอ่าใบมรณบัตรเพราะว่าทางสามีของแม่ม่ายค่ะเขาไปเสียชีวิตที่ฝรั่งเศส
อืม อือหือ
ค่ะเราจะต้องไปขอต้นขั้วมา
ครับ
ค่ะเพื่อมารับรองชีวิตว่ารับรองว่าเราเอ่อแม่ม่ายของเราเป็นสถานะแม่ม่าย
อ่าครับ
ค่ะที่ประเทศไทยจึงจะได้เงินจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ
ครับ อ่าอันนี้ก็สองเจ้าที่มาหาเราไม่ต้องบินไปที่นั่นนะ
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านครับให้บริษัทของไทยของคุณชัยไทยประคุณจัดการให้อันนี้เอกสารมีขอเอกสารอีกครั้งหนึ่งนะอ่าไปครับผมอ่านี่ครับผม อ่าก็ได้แล้วนะครับผมจากนั้นปุ๊บก็เราจะส่งแบบลงทะเบียนให้ที่ประเทศไทยแล้วส่งให้ลูกค้านะครับเพื่อทำงานต่อนะครับผมแล้วก็เขาสามารถแปลที่เราได้แล้วก็ contact กับบริษัทแปลด้วย
ค่ะ
นะครับเราแปลให้เรียบร้อยมีการรับรองจากทางสถานทูตด้วยแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเพื่อไปยืนยันตัวตนว่าเป็นแม่ม่ายเอ่ยหรือจะแต่งงานใหม่หรือหย่าร้างกับสามีที่ต่างประเทศแต่ไม่ได้เอาใบหย่าร้างก็สามารถขอที่ทางบริษัทเราได้ทางเรานะครับก็จัดการเรามีทีมงานที่อยู่ต่างประเทศทั้งด็อกเตอร์ ทีมงานถ้าโตมานิกก็โตมานิกก็ฝรั่งเศสเบียนเดียนนะทีมงานน้องสาวเยอรมันน้องพลอยที่เทศสแลนด์และหลายๆประเทศที่เรามีทีมงานของเราอยู่ที่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นทีมงานของเราเยอะนะครับไม่ต้องบินไปที่นั่นแล้วเราจบที่บริษัทคุณชัยไทยปราตุงจบเลยเอกสารนี้ส่งให้นะครับแล้วก็ขออนุญาตทำงานต่อแล้วกันขอบคุณมากครับอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ใช่ เจ้าก็ขอบคุณขอบคุณนะเจ้าตีไว้ใจเอ่อบริษัทคุณใช้ไทยมาทุ
อย่าลืมอย่าลืมชื่ออย่าลืมชื่อบริษัทอ่า
ค่ะก็ ก็ขอบคุณเจ้านายเจ้าตีที่ตาม
ครับ
ชมเรา หลุด
หมดดุด <laughs> เอาต่อต่อต่อครับผม
ค่ะก็ขอบคุณเจ้านายจะหลายเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับสวัสดีครับ